อ่าครับผม อ่าลูกค้าถามเข้ามาว่า เวลาเราจะเลือกใช้เนี่ยเราควรเลือกใช้แบบไหน ก็อยู่ที่ความเขาเรียกว่าความต้องการหรือความสำคัญของลักษณะการใช้งานเลยนะครับ รูปร่างใกล้เคียงกัน น้ำหนักตัวนี้จะเบากว่า น้ำหนักตัวนี้เบากว่าแน่นอนนะครับ ส่วนตัวนี้จะค่อนข้างหนักเพราะว่าเป็นอลูมิเนียมรอบเครื่องเลยนะครับ สองสี่เก้าเก้า เลือกใช้ได้เลยตามอัธยาศัยบางโรงงานเนี่ยเขาใช้ผสมกันเลย อ่าผู้ชายชอบหนักๆ ผู้หญิงชอบเบาๆนะครับ ห้อยคอก็ได้นะครับ บางทีดูน้ำหนักอ่าแต่คุณสมบัติเนี่ยเหมือนกันใกล้เคียงกัน แล้วก็ความคมชัดของเสียงเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราจะใช้งานแบบไหนบางท่าน บางบางบริษัทเนี่ยที่เลือกใช้ผสมกัน เนื่องจากว่าบางจุดต้องดู จี พี เอส บางจุดไม่ต้องดูนะครับ ก็สามารถที่จะเหมือนกับเราสามารถที่จะ กำหนดเองได้ว่าเราควรจะใช้แบบไหน แต่ถามคนขายเนี่ยคนขายก็ขายได้ทั้งสองรุ่นนะครับสองตัวนี้คุยร่วมกันได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม